สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เอพามาอัปเดตต้นบักบวบงูเนาะจ้า พี้ล่ะเพิ่นก็เลื้อยขึ้นแล้วพี้ เลื้อยขึ้นค้างแล้ว นี่ กำลัง อีกบ่โดนจ้า เดี๋ยวก็จะได้เห็นดอกแล้ว อีกบ่โดนเนาะจ้า นี่เพิ่นขึ้นค้างแล้วเนาะ ขึ้นค้างแล้ว อีกบ่โดน ส่วนบักถั่ว บักถั่วฝรั่งดอกนี่ เบิ่งลวกแดด แดดลวก แดดลวกเนาะ ถั่วฝรั่งก็สิบ่โดนดอกจ้า นี่กำลังเป็นติ่งดอกแล้วนี่ นี่ เห็นช่อดอกแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวก็จะได้เห็นแล้ว จะได้เห็นหน่วยเนาะจ้า เอปลูกมันจะมีสองสีนะจ้า สีม่วงกับสีเหลือง สีเหลืองเพิ่งเอาลงดินมื้อใดล่ะ สองมื้อที่แล้ว สามมื้อ ป่งแล้วจ้าพี่น้อง นี่ งอกแล้ว แต่ว่าถั่วลันเตาป่งบ่หลายพี่น้อง ออกดอกเลยเด้ ถั่วลันเตาเองนั่น เป็นดอกแล้ว เป็นไวไว ถั่วลันเตาออกดอก เป็นตาใหญ่บ่ ปลูกติดกันคัก ปลูกแบบกวนนะจ๊ะ กวนคน กวน บ่ได้กวนผู้อื่นดอก กวนเจ้าของนี่ล่ะ อันผักอีตู่แปะไว้สามสี่ต้นนี่ล่ะ บ่ได้ปลูกหลายดอกผักอีตู่ กินสดๆเอาจ้า อันตะไคร้ก็เป็นตาได้กินย้อนอยู่นะ งามย้อนอยู่ อันนี้ก็งามจ้า ผักหอมเปรย์ ผักหอมเปรย์ เดี๋ยวพาไปเก็บสตรอเบอรี่นะพี่น้อง สตรอเบอรี่สวนเจ้าของ สวนเจ้าของเอง แต่ว่าเอต้องงับอันนี้นำเด้ งับประตูไว้ เอมีสตรอเบอรี่ขาวนำพี่น้อง เคยเห็นบ่ สตรอเบอรี่สีขาว นี่ หน่วยบ่งามดอก น้อยๆ สตรอเบอรี่สีขาว หมู่ให้มา ฝรั่ง เพื่อนที่ทำ เพื่อนเคยเฮ็ดงานนำกัน อันนี้พันธุ์แดง อันนี้พันธุ์ขาวจ้ะ อันนี้คือสุกแล้วเด้อนี่ ใกล้สุกแล้วเด้อนี่ พันธุ์ขาว เคยเห็นบ่พี่น้อง พันธุ์สีขาวคักๆนี่ล่ะ สุกก็สิเป็นประมาณนี้เลยจ้ะ นี่คือสุกแล้ว เห็นบ่ บ่ได้เป็นจั่งซี้คือเพิ่นเด้ บ่ได้เป็นสีเขียว สีขาว ดอกหอมเด้อพี่น้อง หอมใหญ่ ดอก งามบ่ นี่ล่ะบ้าน อันนี้อยากตัดก็เลยบ่ตัดจ้ะ เสียดายก็เลยบ่ตัด ครับ หากะ หาย หาย ครับ เว้าอิหยัง หึ จ่มอิหยังครับ หึ แม่นหยังครับ หึ อยากได้อิหยัง หึ อยากเว้านำ ไปเที่ยวหน้าบ้านกันปะ เร็ว ไปเบิ่งดอกไม้หน้าบ้านกันมาเร็ว มา มานำบ่ ปะ เร็วเร็วเร็ว นี่จ้า นี่ก็จะเป็นดอก นี่ดอกลิลลี่เนาะ ลิลลี่ ลิลลี่สีส้ม สีส้มออกอันเหลืองออกโรยแล้ว อันนี้ทานตะวันจ้ะ พันธุ์เตี้ย อันนี้ดอกฝ้าย ดอกฝ้าย ก็มีหลายสี ที่เห็นตอนนี้ก็มีสีเหลืองอ่อน สีม่วง แล้วก็จะมีสีแดงอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นสีแดง อันนี้เป็นบักยมจ้า บักยม บักยมสีแดง เด้อพี่น้อง บักยมบ้านเดนมาร์ก บักยมเดนมาร์กจ้ะ พันธุ์สีแดงเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพันธุ์สีขาว ก็เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วหรอวะ อันนี้ก็ลิลลี่จ้า อันนี้เป็นบักยม บักยมพันธุ์สีขาวเนาะ นี่พี่น้อง เห็นปะ หน่วยอ้วนอยู่ ดกเติบอยู่จ้ะทางใต้ แต่ว่าต้นลาวสิมีหนามจักหน่อยนะ เฮาก็สิระวังหนามเอา อ้วนอยู่เด้ ใหญ่เติบอยู่ อันนี้ก็เป็นหมากแล้วจ้า บ่ทันโดนก็แก่เนาะจ้า ผักชีจีนเนาะ นี่สีแดงงามบ่ ดอกฝ้าย นั่นน่ะ ดอกฝ้าย เป็นหัวกะบาน นี่ หัวกะบาน พุ้นละ ยอดลาวก็สูงเติบ พุ้นละดอก นี่เห็นบ่ ประมาณนี้ล่ะจ้ะ สูงกว่าเออีก <laughs> สูงบักคักหนึ่ง ไปลูกชาย ชมสวนหน้าบ้านเร็ว เก็บสตรอเบอรี่ปะ นี่จ้ะ ลิลลี่บานแล้ว ลิลลี่บานแล้ว ลาเวนเดอร์ต้นน้อยๆ ต้นใหญ่อยู่ทางหลัง สตรอเบอรี่เสี่ยงไว้จ้าพี่น้อง เดี๋ยวนกมันมาลักเนาะจ้ะ เดี๋ยวนกมาลักกิน เดี๋ยวเอาเสี่ยงใส่หลุมไว้ แดงแล้วนะ หน่วยบักเอฟเลยจ้าพี่น้อง เพื่อ บ่ หน่วยบักใหญ่ อันนี้คือพันธุ์แดงเนาะพี่น้อง พันธุ์แดงเห็นบ่ มันสิบ่คือกันเด้ มันสิบ่คือกันกับพันธุ์สีขาว ไปแล้วลูกชาย เอ๊ะ ลากสายยางมาหดดอกไม้ตัว ตะลิโตนสาดแล้วเหี่ยวแหม กุหลาบกะดอกใหญ่ แต่ว่ากุหลาบงากอง สีเน้นสีส้มเนาะ เอ๋จะเป็นคนมักสีนี้ เน้นสีส้ม สีโอรส หน้าบ้านก็สิมีสีส้ม สีโอรสนะจ๊ะ เห็นปะ เนี่ย มักประมาณเนี่ย สีส้ม สีโอรส แล้วก็จะหน้าบ้านตรงปากทางเนาะ แล้วก็สิมี สิพาเบิ่งหญ้าแห้งเนาะ สิมีธงเดนมาร์กปักอยู่ตามถนนเนาะจ้ะ เป็นช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนเขาก็จะมีธงแบบนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวก็จะก็ถอดออก ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่ง ฮะ ลูกชาย ลูกชายนอนเฝ้า ลูกชาย มาแล้ว โอเค ต้นนี้เอชำเองจ้ะ ชำเอง ของปีที่แล้ว เพิ่งใส่กระถางใหญ่มาตั้งเนาะ ลุงซอยยกมา ไป เอาจ้ะ นี่ก็มีอยู่ สตรอเบอรี่ ใช่ล่ะ นี่ นี่บักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยว อันนี้สุก เดี๋ยว กองขึ้นไปตั้งเทิงก่อน <laughs> นี่ ห้อยไว้ อันนี้เป็นดาวกระจายนะจ๊ะ สีม่วง ดาวกระจาย อยากได้สีเหลือง คือบ้านเฮามันทางบ่มี สตรอเบอรี่ ปลูกไปทั่วจ้ะ อยากปลูกหม่องใดก็ปลูก นี่ชบา ชบาสวยมากนะ สองสีนะจ๊ะ สีโอรสเหลือง ออกเหลือง อันนี้เอจำชื่อบ่ได้ ต้นอิหยัง ต้นอิหยัง จำชื่อบ่ได้นี่ สองกอนี่ ปลูกไว้นะจ๊ะ ทันได้เห็นดอก ปีนี้ทันได้มีดอก นี่ บ่รู้ว่าเอิ้นดอกอิหยังบุ บ้านเฮาเอิ้นหยังบุ คิดฮอดบ้านก็เลยซื้อ ชบาก็งาม ไปลูกชาย ลากสายยางมาหดเดี๋ยวนี้ล่ะพี่น้อง สิไปไส บ่ออกไปถนนเด้อ มา บ่จ้ะ บ่ไปถนน มาเร็ว นี่แหละจ้ะ เวลา ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ 5 ทุ่ม เอ้ย 3 ทุ่มครึ่งด้วยค่ะ 3 ทุ่มครึ่งจ้ะ 3 ทุ่มครึ่ง ไป เร็ว แอบส่องลูกชาย ยังนอนอยู่ถนนจ้ะ มีเสียงนกมาฝากจ้ะพี่น้อง มาเร็ว มาเด้อ แล้วจ่มอีหยัง เอา จ่มหยัง หาคู่เหรอมั้ง หึ <laughs> ก็ยัง